สวัสดีครับ ผมนายแพทย์มานิตย์ วัชชัยนันท์ ประเด็นที่ผมจะเรียนให้ท่านได้รับทราบในวันนี้ก็คือ เมื่อเรามีอายุมากขึ้น ทำไมเราจึงมีโอกาสหรือมีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็งสูงขึ้น ท่านผู้ชมครับ มะเร็งเป็นชื่อของโรคที่น่ากลัวโรคหนึ่ง ซึ่งในขณะนี้เรายังไม่มีวัคซีนป้องกันโรคดังกล่าวได้เลย มันสามารถเกิดขึ้นกับคนได้ทุกอายุ นะครับ แต่จากผลของการศึกษารายงานออกมาว่า มะเร็งมักจะเกิดขึ้นในคนที่มีอายุมากขึ้น นะครับ โดยเราจะพบว่า ในกลุ่มคนที่มีอายุตั้งแต่ 24 ปีลงมา จะมีโอกาสเกิดเป็นโรคมะเร็งเพียง 1% และ ในกลุ่มคนที่มีอายุตั้งแต่ 25 ปีถึง 49 ปี จะมีโอกาสเกิดเป็นโรคมะเร็งเพียง 10% ส่วนที่เหลือคือ ในคนที่มีอายุตั้งแต่ 50 ปีขึ้นไปนี่นะครับ จะมีโอกาสเกิดเป็นโรคมะเร็งถึง 89% จะเห็นว่ายิ่งคนมีอายุมากขึ้น โอกาสที่จะเกิดเป็นโรคมะเร็งสูงขึ้น มะเร็งต่างๆที่พบได้บ่อย โดยเฉลี่ยนะครับ คนที่เป็นโรคมะเร็งเต้านม มักจะพบเห็นในช่วง 61 ปี มะเร็งของต่อมลูกหมาก มักจะพบเห็นในกลุ่มคนที่มีอายุ 66 ปี มะเร็งของลำไส้ใหญ่ จะพบเห็นในกลุ่มคนที่มีอายุ 68 ปี และมะเร็งของปอดพบเห็นได้ในกลุ่มคนที่มีอายุตั้งแต่ 70 ปี คำถามที่มักจะถามอยู่เสมอก็คือ อะไรทำให้คนสูงอายุนี่ มีความเสี่ยงสูงต่อการเกิดโรคมะเร็งดังกล่าว ท่านผู้ชมครับ มีความจริงอย่างหนึ่งนะครับ ที่หลายท่านอาจจะมองข้ามไปนั่นก็คือ เซลล์ที่ปรากฏอยู่ในร่างกายของคนเรานั้น มีโอกาสถูกทำลาย เกือบตลอดเวลา โดยสารเคมีบางอย่างที่อยู่รอบตัวเรา หรือจากการสูบบุหรี่ หรือสูดควันบุหรี่จากคนอื่น หรือรังสี UV จากแสงอาทิตย์ ตลอดรวมถึงการสูดเอามลพิษ ที่อยู่รอบตัวเรา สารเหล่านี้ มันสามารถทำลายเซลล์ของเราได้นะครับ ยิ่งเรามีอายุมากขึ้น โอกาสที่เราจะสัมผัสกับสิ่งเหล่านี้ย่อมมีมากขึ้น ผลที่ตามมาก็คือเซลล์จะถูกทำลาย เพิ่มมากขึ้น แต่โชคดีนะครับที่ภายในร่างกายของเราเนี่ย ยังมีขบวนการอย่างหนึ่งภายในเซลล์เอง สามารถซ่อมแซมตัวของมันเองได้เป็นส่วนใหญ่ มีเพียงส่วนน้อยเท่านั้นนะครับ ที่ไม่สามารถซ่อมแซมตัวของมันเองได้ ผลที่ตามมาก็คือ DNA ที่ปรากฏอยู่ภายในเซลล์ถูกทำลายไป เป็นเหตุให้เกิดมีการเปลี่ยนแปลงภายในพันธุกรรม หรือจีนที่ปรากฏอยู่ใน DNA ยังผลให้เกิดผลกระทบต่อ การเจริญเติบโตและการแบ่งตัวของเซลล์ เป็นเหตุให้เซลล์มีการแบ่งตัวอย่างต่อเนื่องไม่มีการตายของเซลล์เกิดขึ้น ผลที่ตามมาก็คือ มันทำให้เกิด มะเร็งขึ้นในที่สุด จากข้อเท็จจริงดังกล่าวนี้ เราสามารถที่จะลดความเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งได้ ด้วยกรรมวิธีต่อไปนี้คือ รับประทานอาหารที่ดีมีคุณค่าทางสารอาหาร หลีกเลี่ยงจากอาหารที่ไม่ดีนะครับ แล้วก็มีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมที่ไม่ดีบางอย่าง เช่นงดการสูบบุหรี่ ดื่มแต่พอประมาณ อย่าให้น้ำหนักเกิน รวมไปถึงการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ท่านผู้ชมครับ สำหรับวันนี้ผมขอยุติลงแต่เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ